อย่าลืมว่าการปฏิบัติธรรมหรืออริยมรรคมีองค์8ชื่อของเขาคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์นะครับ ถ้าปฏิบัติแล้วไม่พ้นทุกข์มันยืนยันไม่ได้นะ และคำว่าพ้นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แล้วทำใจนะ อย่างนั้นไม่นับนะ ฝรั่งมันก็ทำใจเป็นนะ คนไทยพอทุกข์แล้วมานั่งทำใจก็ยังนั่งทำใจกันอยู่นั่นนะ ผมไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะแต่แสดงว่าทุกข์ยังมีอยู่ถึงต้องมานั่งทำใจ แต่ถ้าพ้นทุกข์หรือดับทุกข์ได้จริงๆแปลว่าทุกข์มันต้องไม่เหลือเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรอะถ้าวันนี้สมมติมีคนมายืนด่าชี้หน้าด่าเราเลยเนี่ยเราโกรธปี๊ดแล้วเรามีสติระลึกแล้ว เราก็จัดการได้อะตอนนี้หายละแสดงว่าเมื่อกี้ทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ทุกข์หายได้แสดงว่าทุกข์ยังมีอยู่นะ แต่ในสถานการณ์เดียวกันถ้ามีคนมายืนชี้หน้าด่าด่าพ่อล่อแม่ด่าโคตรด่าเง่าเลย แล้วมันก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้ทุกข์กับสิ่งที่เขาพูดได้ยินทุกคำแล้วก็ชี้แจงกลับไป อาจจะด่าซ้ำถอนกลับไปด้วยแต่ไม่ได้ทุกข์กับคำด่านั้นเลยแล้วไม่ได้ทุกข์กับการที่จะต้องถูกเขาด่าด้วย จะด่าสอนให้ แต่ไม่ได้มีความโลภอยากให้ มัน เอามันคืนบ้างไม่ได้มีสะใจเอ้ยด่ามันสะใจชิบเป่งไม่มีเพราะนั่นคือโทสะ แล้วก็ไม่ได้หลงกระทำ ด่าคืนด้วยสติสัมปชัญญะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทฤษฎี ถ้าสิ่งที่พุทธเจ้าสอนเป็นทฤษฎีเป็นปริยัติที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ย ผมว่าโลกนี้ไม่มีพระอรหันต์ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วพ้นทุกข์ได้จริงๆอันนี้สิน่าสนใจ วันที่ผมมีความทุกข์มากๆแล้วผมหัน เข้ามาสู่เส้นทางการปฏิบัติธรรมจริงๆ ผมสงสัยจริงๆว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร หนทางการพ้นทุกข์มีอยู่จริงๆเลย 2,000 กว่าปีแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวต้องเอาตัวเองเข้าไปเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วถ้าเราปฏิบัติแล้วมันเห็นผลจริงๆเราจะได้นำมาบอกคนอื่นได้ เต็มปาก ไม่อย่างนั้นวันนี้ทุกคนที่ออกมาบอกคนอื่นว่าดีนะดีนะโหแต่ตัวเองยังอื้อหือเลยอย่างเงี้ย แล้วมันจะเหลือเหรอแล้วใครจะยอมเดินตามเนี่ย โอ้ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเป็นอย่างยายนี่เหรอ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะมันก็จะกลายเป็นคำนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถหรือใครสักคนหนึ่งที่สามารถพิสูจน์คำสอนพุทธเจ้าได้ด้วยตัวเองเนี่ยแล้วนำมาบอกคนอื่นนั่นก็ยังชั่วหน่อย แล้วผมก็เชื่อว่ามันจะทำให้ผู้คนเนี่ยพร้อมที่จะเดินตาม ไม่ใช่ตามคนนั้นตามคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้พ้นทุกข์กันไป